ตอนนี้เวลาประมาณตี 2:34 นะคะ เด็กๆ อยากมาเที่ยวตลาดนัดด้วย ลงของเสร็จเอารถไปเก็บ กลับมาเตรียมจัดร้านกันนะคะ กำลังจะจัดร้านเพื่อเตรียมขายในช่วงเช้าค่ะ วันนี้แม่เสียงเครือๆ หน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เด็กๆ ก็ยังเล่นกันอยู่ไม่ยอมนอนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าแม่จะมาอัปเดตร้านให้ดูนะคะ เวลาที่จัดเสร็จแล้ว หน้าร้านจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 2:34 นะคะ เด็กๆ เขาก็อยากจะมาเที่ยวตลาดนัดด้วย พอลงของเสร็จแล้วก็เอารถไปเก็บ แล้วก็กลับมาจัดร้านกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเตรียมจัดร้านนะคะ ขายในช่วงเช้า วันนี้แม่ก็เสียงเครือๆ หน่อย เพราะว่าเป็นหวัดนะคะ ไม่ค่อยสบายนิดหน่อย เวลานี้เด็กๆ ก็ยังไม่ยอมนอนกันนะคะ ยังเล่นค่ะ เด็กๆ ยังเล่นกันอยู่เลยค่ะ ไม่ยอมนอนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาอัปเดตร้าน เวลาจัดเสร็จแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ร้านจะมีหน้าตาแบบไหน วันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ